สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาสอนนะครับ สอนในการหลายคนเนี่ยถามผมมาเยอะแล้วนะครับ เราจะมาสอนในการ ถ่าอ่า ยังไงอะ แยกสีนะครับ แยกสี เพื่อจะไปพิมพ์ฟิล์มงานสกรีนนะครับ งานสกรีนเสื้อนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีตัวอย่างนะครับ ก็เอาตัวอย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟล์ก่อนนะครับ นะครับ ก็จะเป็นงานพวกนี้นะครับ งานพวกนี้นะครับ เราจะมาทำการแยกสีในโปรแกรม เอ ไอ นะครับ นะครับ ก็ นะครับ เเราจะเอา เอางานตัวไหนดี เอ่อ ชึบชึบนี่อะไรครับ อ่าอันนี้สีมันจะเยอะหน่อยนะครับ เราแยกมานะครับ เดี๋ยวเราลบอันนี้ก่อนนะครับ นะครับ เอาอันนี้สีน้อยสีน้อย เดี๋ยวขอสีเยอะหน่อย อืม อันไหนดีเอ่ย เอ่อ อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ได้ สีเยอะหน่อย นะครับ นะครับ เราก็ลบไปหมดนะครับ นะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานมาชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย เราจะต้องไปแยกตัวชิ้นงานมันก่อนนะครับ คือแยกสีให้มันแยกออกจากกันนะครับ การแยกของผมนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้นะครับ ผมจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ ก็จะจะจะชี้เลยนะครับ ว่าไปที่ตัวนี้นะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ คลิกทีนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะแยกนะครับนะครับ ก็จะแยกแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะครับ การถ่ายบล็อกเนี่ยครับ การทำบล็อกเนี่ย มันจะต้องเจาะนะครับ เจาะสีนะครับ เราก็จะไปเครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้ฝ่ามือเห็นไหมครับนี่ตามเมาส์เลยนะครับนี่เครื่องมือตัวนี้เอ่อถามว่าเครื่องมือตัวนี้เอามาจากไหนนะครับ นี่นะครับ Windows นะครับ นี่นะครับ ไปคลิกมาเลยครับ อยากจะได้อะไรนะครับนี่ครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ เครื่องมือนะครับ ก็ลองไปคลิกคลิกเอานะครับ ก็เปิดมาตามรูปนี้เลยนะครับ ว่าผมคลิกอะไรบ้างนะครับ นะครับ ก็อันดับแรกเลยก็ลากเมาส์นะครับ รวมนะครับ รวมชิ้นงานนะครับ แล้วก็เจาะนะครับ เจาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเจาะนะครับ พอเราเจาะได้แล้วนะครับ เจาะได้แล้วเราก็ไปแยกอีกทีนะครับ แยกทีนะครับ ตาเนี้ย สีเนี่ยแต่เราคลิกไปมันจะมาอันเดียวนะครับ อ่าให้เราไปตัวนี้ ผมจะเรียกไม้กระทานะครับ ซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ครับ คลิกไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มา มาแตะที่สีเขียวนะครับ มันจะมันจะมันจะรวมสีเขียวให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็มารวมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ฝ่ามือเห็นไหมครับ นี่รวมตัวนี้ ไอ้ตัวเจาะตัวรวมเนี่ย ตัวรวมชิ้นงานเนี่ย มันจะอยู่โปรแกรมเดียวกับตัวเจาะนะครับ มันจะอยู่อันเดียวกันเลยนะครับ ก็คลิกไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะรวมกันแล้วนะครับ สีแดงแล้วก็รวมนะครับ สีส้มแล้วก็รวมนะครับ สีดำ รวมนะครับ แล้วก็คลิกที่สีขาวนะครับ แล้วก็รวมนะครับ นะครับ พอได้ชิ้นงานมาแล้วเนี่ย พอได้ชิ้นงานมาแล้วเนี่ย ก็เราจะไป อะไรเขาเรียกอะไรนะ layer นะครับ layer มันนะครับ นี่นะครับ คลิกที่นี่นะครับ คลิกที่ตามผมนะครับ ฝ่ามือนะครับ คลิกตรงตรงสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมที่ชี้ไปทางขวานะครับ คลิกลงมานะครับ นะครับ อันดับแรกเราก็ลองปิดตาก่อน สีเขียว อ่า ปิดหายไหม หาย สีส้ม ไอ้สีแดงนะครับ สีแดง สีส้ม นะครับ สีขาว อ่า สีดำ สีดำนะครับ และอันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ นะครับ แล้วมันจะเป็น มันจะมีเศษนะครับ เศษเศษมันนะครับ ดูฝ่ามือนะครับ ที่เป็นเส้นเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็มา มาคลิกที่ลูกศรซ้ายมือนะครับ หนึ่งทีนะครับ แล้วก็รวมเลยครับ รวม แล้วก็ delete ทิ้งเลยครับ ปุ๊บ งานก็จะเหลือแค่นี้นะครับ มีเหลือเขียว แดง ส้ม ดำ ขาวนะครับ แล้วถามเพื่อนถามเพื่อนๆถามว่า อ้าว แล้ว mark เราสร้างยังไงนะครับ mark เราสร้างยังไง อันดับแรกเลยนะครับ เราต้อง อ่า ปรับชิ้นงานเนี่ยให้เหมาะกับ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 ที่จะเราชิ้นงานที่เราสกรีนก่อนนะครับ สมมุติว่าผมได้ขนาดแล้ว ผมได้ไซส์นี้นะครับ ผมได้ไซส์นี้เนี่ย ผมคลิกรวมเลยครับ คลิกรวมชิ้นงานนะครับ คลิกรวมเลยนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ อ่า มาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาคลิกที่นี่ครับ นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็น mark นะครับ จะเป็น mark นะครับ นะครับ จะเป็น mark mark เส้น mark จะขึ้นมาเลยนะครับ เส้น เส้น เส้นเนี่ยครับ อ่า เวลาเราพิมพ์สกรีนเนี่ย เราพิมพ์สกรีนเนี่ย ถ้าเป็นปรินเตอร์สีดำหรืออะไรเนี่ย มันก็จะออกมาสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นปรินเตอร์สีเนี่ย อ่า มันก็จะปริ้นมาตามสีที่เรารู้ว่า อ่า ค่าเทคนิคผมไม่ง่ายนะครับ ผมจะครอบชิ้นงานนะครับ ครอบชิ้นงานเลย แล้วผมก็จะมาใส่สีนะครับ double click นะครับ ใส่สีนะครับ ผมก็จะใส่สีดำหมดเลยนะครับ สีดำนะครับ ชิ้นงานเป็นสีดำหมดแล้วนะครับ อันดับแรกที่เราพิมพ์เนี่ย สังเกตฝ่ามือตรงช่อง layer นะครับ อันบนเนี่ยคือ mask นะครับ เราอย่าไปปิดมันนะครับนะครับ ปิดแล้วมันจะหายนะครับ เราล็อกไว้เลยนะครับ ล็อกไว้เลย ที่เหลือเราปิดให้หมดนะครับ นอกจากเลยมาร์กลงมาเนี่ย ปิดให้หมดเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆถามว่าจะรู้ได้ไงว่ามันสีอะไร ดูที่ช่อง layer นะครับ สีมันยังคาอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยช่องฝ่ามือเนี่ย layer นะครับ สีเขียว สีแดง สีส้ม สีดำ สีขาวเนี่ย สีมันยังคาอยู่นะครับ อันดับแรกเลยเราก็ปิดตาให้หมดเลยนะครับ ปิดตาพวก สีชิ้นงานทุกชิ้นนะครับ ปิดให้หมดเลยนะครับ ปิดปุ๊บ ถ้าเราจะปริ้นสีเขียว เราก็คลิกมานะครับ คลิกสีเขียวมาแล้วเราก็สั่งปริ้นนะครับ พอสั่งปริ้นเนี่ย มาร์กตัวนี้มันจะขึ้นมาด้วย นะครับ มาร์กตัวนี้มันจะขึ้นมาด้วยนะครับ พอเราปริ้นสีเขียวเสร็จแล้ว เราก็เปิดสีแดงนะครับ แล้วเราก็ปิดตาสีเขียวไปนะครับ มันจะเป็นรูปลูกตานะครับ ปิดตาสีเขียวไปนะครับ พอเราปริ้นสีแดงเสร็จแล้ว เราก็เปิดสีส้มมานะครับ เราก็ปิดสีแดงนะครับ สีส้มก็จะคานะครับ พอเราปริ้นสีส้มเสร็จแล้ว เราก็เปิดสีดำนะครับ เปิดสีดำมานะครับ เราก็ปริ้นนะครับ พอปริ้นสีดำเสร็จแล้ว เราก็เปิดสีขาวนะครับ นะครับ เปิดสีขาวนะครับ แล้วเราก็ปริ้นนะครับ พอเราปริ้นเสร็จแล้วเนี่ย เทคนิคการถ่ายบล็อกง่ายๆเนี่ย เอ่ออย่างคลิปคลิปต้นเนี่ยคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำการถ่ายบล็อกหลายๆสีนะครับ ที่ว่าทำการซ้อนฟิล์มนะครับ การการเล็งบล็อกนะครับ ที่ผมใช้ตู้เล็งบล็อกนะครับ ใช้เล็งบอกบอกเทคนิคไปแล้วนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ นะครับ ก็ เทคนิคการปริ้นฟิล์มของผมนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ จะใช้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูครับ ไม่เข้าใจตรงไหน หรืองงตรงไหน เม้นมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายอีกรอบนึงนะครับ นะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผม ยกยกตัวอย่างหมดเลย ลบหมดเลยนะครับ ลบเปิดเปิดใหม่เลยนะครับ เอาแบบชิ้นงานใหญ่ๆเลยนะครับ ชิ้นงานใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวขอดูสักครู่นะครับ โอเคนะครับ อย่างเงี้ย เป็นงานหลายสีนะครับ เป็นงานหลายสี ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้แยกสีนะครับ ยังไม่ได้แยกนะครับ งานก็ยังเป็นชิ้นอยู่นะครับ งานเป็นชิ้นอยู่ หลายคนถามว่าอ่าแล้วผมจะพิมพ์บล็อก ผมจะทำยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลบพื้นหลังออกก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายกรอบขาวขึ้นมานิดนึงนะครับ ขยายกรอบขาวขึ้นมานิดนึง นะครับ สมมุติว่าชิ้นงานชิ้นเนี้ย ชิ้นงานชิ้นเนี้ยผมได้ขนาดแล้วผมได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะคลิกรวมเลยนะครับ คลิกรวมหมดเลยนะครับแล้วผมก็จะมาเจาะนะครับมาที่ตัวนี้นะครับฝ่ามือนะครับฝ่ามือเห็นไหมครับเห็นเห็นลูกศรเห็นเมาส์ไหมครับนะครับ อ่าผมจะคลิกไปหนึ่งทีนะครับคลิกปุ๊บ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีคอมผมมันช้านิดนึงนะครับ โอเค เราเจาะได้แล้วนะครับตอนนี้ชิ้นงานมันยังรวมกันอยู่นะครับ ชิ้นงานมันยังรวมกันอยู่เราก็จะคลิกที่ชิ้นงานนะครับแล้วก็จะมาแยกนะครับมาแยกที่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ อ่าถ้า ถ้าง่ายๆก็กดชิปแล้วก็ Ctrl G นะครับ กดชิป Ctrl G นะครับ นะครับคลิกนะครับปุ๊บอ่าตอนนี้ชิ้นงานจะแยกกันแล้วนะครับชิ้นงานจะแยกกันแล้วแล้วตอนนี้ผมก็จะจะมาไล่นะครับ ผมก็จะมาไล่ อ่า ผมจะมาที่ไม้คทานะครับซ้ายมือนะครับเหมือนเดิมนะครับมาที่ไม้คทาตัวนี้นะครับ มันจะเป็นไม้คทาพิเศษนะครับผมจะจิ้มไปที่อ่าผมจะไล่จากจากบนลงล่างนะผมจิ้มที่สีขาวกันเลย จิ้มที่สีขาวแล้วผมก็กดรวมนะครับทำงี้เรื่อยๆนะครับ อ่าพอขาวเสร็จแล้วกดเหลืองนะครับกดรวมนะครับสีทอง คลิกนะครับกดรวมนะครับ สีเทาคลิกนะครับ อ่ากดรวมนะครับ แต่ตอนนี้ ปัญหาเนี่ยสีเทาพวกนี้มันมาไม่หมดนะครับอย่างพวกพวกอ่าตัวอื่นเนี่ย ตัวอื่นเนี่ยมันมานะครับแต่ ช่วงหน้ารถเห็นหน้าวิเตอร์นะครับมันไม่ขึ้นเส้นปะนะครับ มันไม่ขึ้นเส้นปะไม่ขึ้นเส้นอะไรนะครับให้เรากด shift นะครับ กด shift ค้างไว้นะครับแล้วก็เอาลูกศรนะครับที่ยังมีไม้กระทาอยู่นะครับมาคลิกตรงที่มันไม่ติดไม่โดนนะครับคลิกไปหนึ่งทีนะครับโอเคตอนนี้มันจะรวมกันแล้วนะครับแล้วก็กดรวมตรงนี้อีกทีครับ นะครับแล้วก็สีดำนะครับสีดำ เอ่อสีดำก็กดรวมนะครับ อ่าหลายคนถามว่าทำไมเมื่อกี้ผมกดสีเทาแล้วทำไมสีเทามันถึงมาไม่หมดนะครับทำไมผมคลิกที่สีเทาแล้วมันมาเป็นบางส่วนมันมาไม่หมด บางทีเนี่ย สีเนี่ยสีเทาเนี่ยที่เราใส่ไปในรถเนี่ยหรือเราใส่ไปในแบบเนี่ยเราใส่ใส่สีคนละโทนคนละเฉดกันนะครับมันก็เลยมันเลยมาไม่หมดนะครับง่ายๆนะครับ อ่าสีขาว อ่ะสีขาวเห็นไหมเห็นนี่เห็นยังสีขาวไหมครับ อันนี้ขาวนี้กับขาวอันแรกเนี่ยผมรวมไปแล้วนะครับแต่ว่า เหมือนว่ามันยังมาไม่หมดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองคลิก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 ที่สีขาวนะครับคลิกขาวบนนะครับเมื่อกี้ อ่าเห็นไหมครับตัวนี้ครับตัวนี้สีขาวตัวนี้มันไม่เด้งขึ้นนะครับมันไม่มันไม่มันไม่ขึ้นเส้นปะสีน้ำเงินให้นะครับแล้วก็กดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็มาจิ้มที่ตรงนี้นะครับโอเค <coughs> แล้วก็กดรวมตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าอะไรนะครับ แต่ผมผมเรียกง่ายๆรวมครับ นะครับ พอเราได้สีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับ สีเขียวแล้วก็กดรวมนะครับ สีแดง สีแดงแล้วก็กดรวมนะครับ อ่า สีฟ้า อ่า สีฟ้าป่ะเนี่ยสีเงิน สีฟ้า อ่า ผมก็กดรวมนะครับ นะครับ ก็ไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ สีเทาตัวนี้ไปแล้ว อ่า ไปแล้ว สีเหลืองไปแล้ว สีขาวตัวนี้ไปยัง อ่า ไปแล้ว สีขาวไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ เราก็มาดูนะครับ มาดู เราก็มาคลิกที่ layer นี่นะครับ ฝ่ามือด้านล่างเห็นไหมครับ ฝ่ามือนะ ฝ่ามือเห็นเห็นเมาส์ไหมครับ มาคลิกที่ layer ตัวนี้นะครับ คลิกปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่กรอบนะครับ ใส่กรอบเพื่อให้เห็น ให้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 งานมันให้เห็นชิ้นงานนะครับ ใส่กรอบนะครับ ใส่สีดำ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำไวนิดนึงนะครับ โอเค แป๊บสักครู่สักครู่เดี๋ยวผมเอาไปซ่อนไว้ข้างหลังก่อน นะครับ เอาไม่ไม่ไปไม่เป็นไรครับพอดีผมไม่ค่อยถนัดเรื่อง เอ ไอ เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเรา delete ไปก่อนนะครับ นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเรามาลองปิดสีดูนะครับ ปิดสีขาวก่อนเอ้ยปิดปิดปิดสีอะไรสีเหลือง นะครับ อ่าอันดับแรกปิดสีเหลืองก่อนนะครับ เหลืองเราก็ดูนะครับว่า เหลืองเนี่ยมันไปหมดไหม นะครับ อ๋อเมื่อกี้เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้รวมสีส้มเนาะ สีส้มนะครับ สีส้ม เอ่อเดี๋ยวดูสีทองก่อนว่าตรงนี้มันเกี่ยวไหมอ่าเกี่ยว สีส้มนะครับ อันเนี้ย สีสีตัวเนี้ยมันจะเพี้ยนจากคนอื่นนะครับ ผมก็เลยจะคิดว่า เออเราใส่สีส้มดีกว่าไหมหรือจะใส่สีทอง สีทองก็ได้ครับ เดี๋ยวเราคลิกที่ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดชิปนะครับ ค้างแล้วก็มาคลิกที่สีทองนะครับ คลิกสีทองรูปโลกข้างบนเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน นะครับ คลิกคลิกที่รูปล้อนะครับ คลิกไปแล้วนะครับ แล้วก็มากดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็เมาส์มาจิ้มที่ลูกโลกสีทองนะครับ อ่า แล้วเรากดรวมนะครับ นะครับ พอเรากดแล้วเนี่ย เราก็มาไล่สี อ่า ปิดสีดำ อ่า สีดำ เห็นไหมครับ พอเราถามว่าทำไมเราต้องมาไล่ดูขนาดนี้ เห็นสีดำไหมครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นสีดำอยู่ ตรงนี้ก็ยังเป็นสีดำอยู่ สีดำมันไม่ไปไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำไว้นะครับว่าตรงนี้คือสีดำนะครับ เราก็เปิดสีดำมาก่อนนะครับ แล้วเราก็มากด เห็นไหมครับ สีเนี่ยมันคนละเฉดกัน อันนี้มันจะเป็นดำอ่อนๆ อันนี้จะดำเข้มนะครับ เราก็มาคลิกที่สีดำอ่อนๆนะครับ คลิกไปนะครับ แล้วพอนั้นเราก็กดชิปนะครับ แล้วก็มาจิ้มตรงไหนก็ได้นะครับ จิ้มที่เป็นสีดำสีดำข้างบนนะครับ จิ้มนะครับ แล้วก็กดรวมนะครับ โอเค พอรวมเสร็จแล้วเราลองปิดอีกทีนึง ไปหมดไหมสีดำ อ่า ไปหมดแล้วนะครับ อันนี้สีอะไรอ่ะ อันนี้สีขาวนะครับ สีขาวก็จะมองไม่เห็นเพราะพื้นดำผมไม่ได้ใส่ไว้นะครับ สีขาว อันนี้ อันนี้สีเทานะครับ อ่า สีเทาเนี่ย ตอนเนี้ย เออพวกเพื่อนเห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นตรงมังกร ที แซด เอ็ม ไหมครับ ไอ ที แซด อาร์ นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ แต่มันคนละเฉดกันนะครับ คนละเฉดกับคนละเฉดนะ แต่เราจะใส่ให้มันเป็นเฉดเดียวกันนะครับ เราก็คลิกที่ตัวนี้นะครับ คลิกเสร็จแล้วก็มากด shift นะครับ แล้วก็เอาเอามาจิ้มที่สีเทานี้นะครับ โอเค แล้วก็กดรวมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเฉดเดียวกันแล้วนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ อ่า ปิดสีเทา เอ่อ ลองปิดสีฟ้าดู ไปหมดไหมอ่าหมด สีทอง อ่า หมด สีทองที่ต้องการ สีแดง อ่า หมด อันนี้ก็สีเขียวรวมนะครับ สีส้ม รวมนะครับ ตอนนี้ สีส้มเนี่ยไอ้ตรงตรงสีส้มเนี่ยมันจะมีสีเหลืองอยู่นะครับ สีเหลืองเราปิดไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้มันไปไม่หมด เราก็ต้องย้อนขึ้นไปดูนะครับ ไปเปิดสีเหลืองขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดสีเหลืองขึ้นมานะครับ นะครับ สีเหลืองขึ้นมาแล้วครับ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็มาจิ้มที่สีเหลืองนะครับ โอเค แล้วก็กดรวมครับ ตอนนี้สีก็จะเป็นเฉดเดียวกันแล้ว ปิดมันก็ไปหมดนะครับ อ่า แล้วตอนนี้เราก็มาไล่ดูนะครับ ไล่ดูสี สีสีส้มนะครับ ดูนะครับ อ่า หมดนะครับ สีเขียว ปิดดูนะครับ อ่า หมดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้หน่อยนะครับ ตรงนี้มันเป็นอะไร อ๋อ ตรงนี้เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำ เดี๋ยวผมลองเปิดงานขึ้นมาให้หมด ใหม่หมดเลยนะครับ อ๋อ เป็นสีดำนะครับ อ่า ผมจะปิดตัวนี้ก่อน ปิดนี่ ไล่ปิดมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ปิดมาเรื่อยๆครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดสีดำดูนะครับ ว่าตรงไหนมันเหลือนะครับ อ๋อ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนดูนะครับ ตรงขอบไฟนะครับ เดี๋ยวดูปิดสีดำนะครับ ตรงนี้มันไม่ไปด้วยนะครับ เพราะมันคนละเฉดกันนะครับ กับเมื่อกี้นะครับ เราก็เปิดสีดำมาก่อนนะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ตรงนี้นะครับ พอติ๊กเสร็จแล้วเราก็กดชิปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่สีดำนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ นะครับ พอมันรวมแล้วเราก็รวมนะครับ โอเค พอรวมแล้วเราก็ปิดนะครับ โอเค ตาเนี้ย มันไปหมดแล้ว งานที่เราปิดที่เราที่สีที่เราต้องการเนี่ยมันไปหมดแล้วนะครับ แต่มันยังมีงานเห็นดูดูฝั่ง layer นะครับ มันยังมีตาอะไรขึ้นมาอีกบาน เป็นเส้นเล็กเส้นน้อยขีดอะไรนะครับ เราไม่ต้องสนใจมันครับ เรามาคลิกที่ลูกศรตัวนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ คลิกไปหนึ่งทีนะครับ และตอนนี้ เราจำได้ไหมว่าที่เราเปิดชิ้นงานมาตอนแรกนะครับ ชิ้นงานมันจะอยู่เฉพาะในกรอบสีขาวนะครับ ชิ้นงานอยู่ในกรอบสีขาว ไอ้พวกนั้นเราเราเราปิดตาไปเราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ตอนนี้เราจะครอบเลยนะครับ ครอบกรอบสีขาวเนี่ยครอบนะครับ มันจะเป็นขยะเป็นขี้อะไรของมันนะครับ เรา delete ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน delete ทิ้งไปเลยนะครับ นะครับ ตาเนี้ย ตาเนี้ยเราก็จะมาไล่ดูนะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวผม delete ทิ้งไปเลยโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาไล่ดูนะครับว่าเราลองเปิดทีละสีเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่ะสร้างกรอบขึ้นมาก่อนนะครับ สร้างกรอบดำ เพื่อจะได้เห็นได้ง่ายๆนะครับอ่ะแดงก็ได้แดงก็ได้ นะครับ หรือเอาสีอะไรดีเอ่ย อืมสีที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา เออสีม่วง อ่ะสีสีม่วงนะครับ โอ้ไม่ขึ้นมันขึ้นเป็นสีแดง สีดำก็ได้ง่ายดี นะครับไอ้สีแดงก็ได้ง่ายดีนะครับ แล้วผมผมจะสร้างกรอบสีแดงมานะครับ สร้างกรอบสีแดงมานะครับ สร้างกรอบสีแดงมาปุ๊บผมจะมาไล่เปิดชิ้นงานเลยนะครับ จะไล่เปิดชิ้นงานตั้งแต่อันบนเลยนะครับสังเกตฝ่ามือนะครับตอนนี้เมื่อกี้ผมเลื่อนกรอบสีแดงลงมาข้างล่างแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นงานชิ้นสุดท้ายคืองาน มันจะเป็นตัวงานที่อยู่ข้างล่างสุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่เปิดดูนะครับอ่าไล่เปิดสีเหลืองก่อนนะครับโอเคสีเหลืองมา สีดำ มานะครับ สีขาว อ่ามานะครับสีเทา ครบนะครับสีเขียวไอ้สีสีฟ้านะครับสีส้มสีทอง สีแดง แล้วก็สีส้มสีเขียวนะครับนะครับชิ้นงานก็ ก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ พอเราออกมาได้แล้วเราเราก็ลบพื้นสีแดงทิ้งไปเลยครับเราไม่ต้องสนใจมันนะครับ เราไม่ต้องลบลบไปเลยครับทั้งหมดเนี่ยงานที่เราจะถ่ายบล็อกเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แปด เก้าบล็อกนะครับงานชิ้นเนี้ยเป็นงานเก้าบล็อกนะครับ สมมุติว่างานตัวนี้ผมปรับขนาดได้แล้วนะครับ ปรับขนาดได้แล้วเรียบร้อยผมก็จะมาสร้าง mark นะครับมาที่ตัวนี้นะครับนี่นะครับ mark ตัวนี้นะครับ อ่าเนี่ย นะครับผมก็อ่านไม่ออกนะครับก็ดูดูเอานะครับคลิกไปหนึ่งทีนะครับ เนี่ยครับ mark มาเรียบร้อยแล้วนะครับเห็น mark ไหมครับ นะครับเนี่ยเห็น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 เส้น mark ไหมครับเนี่ยครับเส้น mark นะครับ ถามว่าเส้น mark มีไว้ทำไมเส้น mark ก็มีไว้เล็งบล็อกนะครับเล็งบล็อกตอนที่เราจะถ่ายบล็อกครับให้มันตรงกันทุกบล็อกนะครับ อันดับแรกผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนข้างต้นเลยที่ผมเอ่ยไว้นะครับว่าครอบรวมนะครับทั้งหมดนะครับใส่สีดำนะครับ ครอบรวมทั้งหมดเลยใส่สีดำนะครับ ใส่สีดำแล้วปุ๊บเราก็ปิดตาไปให้หมดเลยแต่เรายกเว้นนะครับดูช่องฝ่ามือนะครับ เรายกเว้นนะครับยกเว้นจุด mark นะครับจุด mark อันบนสุดเนี่ยคือ mark นะครับเดี๋ยวจะไปปิดมันนะครับเราปิดเฉพาะเนี่ย นับมาก็อันที่สามเลยนะครับเริ่มตั้งอันที่สามก็ปิดรวดเลยนะครับ ปิดหมดเลยนะครับพอปิดงานหมดแล้วเนี่ย นะครับเราค่อยๆเปิดทีละอันเหมือนเดิมนะครับคลิกอันแรกเปิดอันแรกครับปริ้นนะครับ แล้วก็เปิดเปิดอันต่อไปปิดอันแรกนะครับ แล้วก็เปิดอันต่อไปปิดอันที่เปิดมาเมื่อกี้นะครับนะครับก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับก็คลิกเปิดแล้วก็ปิดนะครับ เปิดแล้วก็ปิดนะครับ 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 นะครับ แล้วก็เปิดแล้วก็ปิดนะครับ ก็อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการพิมพ์ฟิล์มแบบง่ายๆนะครับ แบบใครไม่รู้นะครับ แบบใครที่เป็นมือใหม่หัดสกรีนนะครับ หรือว่ายังไงนะครับ ผมจะใช้เทคนิคเนี้ยผมคิดว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับ ผม เอ่อก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ เรื่องคอมเรื่องอะไรแต่ผมพอทำได้นะครับ ผมพอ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 ทำได้ พอทำงานส่งได้นะครับ พอทำงานได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาใหม่ๆนะครับ Tum Sticker จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ